3.94ขาดอีกนิดเดียวจะได้เกรด4อยู่แล้วแท้ๆทำไมทำไม่ได้อะ รู้ไหมว่าไอ้ชัยลูกไอ้ปอนอะ มันได้เกรด4.00เลยนะกิจกรรมมันก็ทำได้แค่นี้วันหลังไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
เฮ้ย หนูก็ทำเต็มที่แล้วไหมอะแม่ ทำไมแม่ไม่เคยภูมิใจในตัวหนูบ้างเลยอะ
ถ้าเต็มที่เราต้องได้เกรด 4.00เท่านั้น
ถ้า ลูกคนอื่นมันดีมากอะทำไมแม่ไม่ไปเป็นแม่ของลูกคนอื่นมันบ้างเลยอะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะมีลูกแบบแกหรอก
แล้วแกเป็นไงบ้างอะเมย์เรื่องแม่โอเคเปล่า
ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกแก แต่จะทำยังไงได้อะก็เขาเป็นแม่นี่ แต่บางทีอ่ะก็มีโพสต์ลงโซเชียลบ้างนะบ่นลงทวิตเงี้ย
ฉันเข้าใจแกนะเว้ยเมย์แต่ว่าแกก็ต้องระวังเรื่องการโพสต์เรื่องส่วนตัวลงโซเชียลบ้างนะเว้ย
อืม ขอบคุณนะซัน ฉันรักแกที่สุดเลย
ฉันอยู่ข้างแกตลอดแหละ
อะไร
ค่าน้ำค่าไฟจะโดนตัดอยู่แล้วทำไมไม่จ่าย
ไม่จ่ายอะไร เก็บตังค์อยู่นี่ไง
ก็บอกแล้วไงว่าให้ใช้ตังค์ฉันจ่ายจะได้ไหม
ไม่ ก็ตังค์ผมอะ
พ่อแม่นี่มันเรื่อง
เอากลับมาเลย
เป็นอะไรอีก
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยคุณใจเย็นๆดีนะลูกเรานะ
แล้วยังไงก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ได้เกรดสี่ไม่ต้องมาเรียกว่า
เฮ้ย พอเหอะ
ลูกมันได้
แม่
พอเหอะอยู่ได้แล้วไม่อยากฟังแล้ว
3.9
เพราะคุณไงตามใจโลกกลับมาดิ
เอาลูก เอาเฮ้ยคุณ โอ้ยคุณนี่โอ้ย
คุณนั่นแหละ
เฮ้ยเมย์ แกเห็นนี่ยัง คือไม่ใช่เรื่องจริงใช่ป่ะอันเนี้ย
แกพูดเรื่องอะไร
ไอ้รูปไม่ใช่แกใช่ไหมเมย์
ขอดูหน่อยได้ไหม
มันรูปตัดต่อใช่ป่ะเมย์อันเนี้ย ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไร อาจจะเป็นรูปตัดต่อหรือมีคนลง fake news ก็ได้เว้ย
แม่เป็นอะไรลูก เมย์ เมย์เป็นอะไรลูก
อยู่กับชีวิตหนูที
เมย์เป็นอะไรเป็นอะไร
ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆก่อน
อยู่กับชีวิตหนูสักที
เป็นอะไร
อยู่เป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ไม่ใช่หรอ
ลูกใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งพูดกับแม่
ไม่เป็นไรนะที่ผ่านมาให้มันผ่านไปแล้วนะลูกนะตอนนี้แม่คิดได้แล้วนะลูกแม่รู้ทุกอย่างแล้วนะแม่ขอโทษนะคะ
ใจเย็นๆเมย์ลูก